สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปที่พามาชม การเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ที่อยู่ ในสวนยางพารา นี่นะครับ ประโยชน์ของ การที่เราเลี้ยงไก่ ไว้ในสวนยางก็ เห็นไหมครับทุกคน พื้นก็จะไม่มีต้นหญ้าเลยนะครับ บริเวณรอบๆเห็นไหมฮะต้นหญ้าจะไม่มีนะ เพราะว่า จะเป็นอาหารของไก่ และประโยชน์อีกอย่างก็คือจะได้ ปุ๋ย จาก มูลไก่นะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยโดย ธรรมชาติไปเลย แต่ก่อนที่ตรงนี้ผมเคยมาถ่าย ก็จะเป็น ผ้าเขียว ที่ไว้กั้นไม่ให้ไก่ออกนะครับ แบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ ไก่เขาจะไม่ไปไหนแล้ว เขาจะออกหากินในบริเวณนี้ จะกั้นแค่เฉพาะ รอบๆนี้นะครับ ไม่ให้ไปสวนคนอื่น แต่ฝั่งโน้นคือ ออกไปแล้วก็จะกลับมานอนเหมือนเดิมครับ กลางคืน เห็นไหม จะไม่มีต้นหญ้าเลยนะครับ ถ้าทุกคนสังเกต เราจะพาเดินดูรอบๆ แต่เราก็ให้ อาหารไก่เป็นปกตินะครับ เพราะว่าการที่คุ้ยเกี่ยหากินพวกนี้มันก็ไม่มีแล้ว อาหารมันก็มีน้อย แล้วก็เลี้ยง โดยอาหาร เศษอาหารหรือข้าวที่เราเหลือกินพวกนี้ก็เอามาให้ได้อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมทุกคนสังเกตดูว่าจะไม่มีต้นหญ้าเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ลูกไก่ที่เอาไว้ ที่ไก่อยู่นะครับเนี่ยนะ เวลาค่ำมันก็จะกลับเข้า เดินมาเมื่อกี้ นึกว่าจะเอาอาหารมาให้นะครับ วิ่งตามกัน ยางพารา เปิดหน้ายาง เปิดหน้ายางใหม่ครับ กุ๊ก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  โอ้ แม่ นี่คือ ประโยชน์นะครับของการเลี้ยงไก่ เลี้ยงไม่ยากปล่อยไว้ครับ หาอาหารมาให้กินแค่นั้นพอแล้วเขาก็หากินของเขาเองกินต้นหญ้ากินอะไรนะครับอย่างเงี้ย ก็จะ ไม่มีต้นหญ้าเลยไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องมา พวกถางหญ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นึกว่าเอาอาหารมาให้นะ เดินตาม นี่ก็จะเป็น คลิปสั้นๆนะครับพามา ดูว่า ไก่ที่เลี้ยงในสวนยางเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับแล้ว พื้น สวนยางพื้นดินเนี่ย เป็นยังไงนะครับดูเอาก็แล้วกันนะครับว่า จะไม่มีหญ้าเลยนะครับ แล้ว พวกมูลไก่ขี้ไก่พวกนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นยางไปครับ เห็นไหมครับ สำหรับคลิปนี้พามาชมสั้นๆนะครับ ประโยชน์ของการเลี้ยงไก่ในสวนยางครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ